จะไปสอบไอ้นี่นะจะไปสอบนักวิเคราะห์อีกที่หนึ่งของกรมเชื้อเพลิง
ก็ ทำให้เต็มที่ที่สุดครับก็ไม่ ถ้าเราทำเต็มที่สุดก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ถือว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วแต่ว่าก็อวยพรขอให้ได้นะครับ สู้ๆไปด้วยกัน
พี่จะ
ขอบคุณที่มาร่วมยินดีนะครับ
แหมเป็นมันเภสัช
ขอบคุณมาก
หาศิลปินจบเภสัชยากยิ่งกว่าถูกหวย
พี่ไงพี่รุ่นพี่มีรุ่นพี่นะ
ก็ไงมิ้วไงแมวมิ้วไงคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
แล้วสั่งของกันนะที่เธอไปโพยอะอะไรนะอะไรวะโฟโต้ชูตอะไรวะ เขาเรียก
Merchandise Official Merchandise Venus in the Sky ครับ
สั่งแล้ว
อย่าลืมไปสั่งกันนะ
เรา เขาปิดยังไม่รู้นะ
ฝากด้วย ในออนไลน์ยังมี
สั่งแล้วดีตอนแรกจะให้ส่งถึงบ้านเดี๋ยวค่าส่ง25ไม่ไหวก็เลยไปเดินเอาหน้าเซเว่นดีกว่า
ได้
มันไม่เสียตังค์ เจอกันนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ชอบเกมมากเลยลงรูปคลิปแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยลงอีกทีนึง
ครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอเล่นโจ ไอจี ไม่เดี๋ยวนี้จะเล่นไอจี เพราะเดี๋ยวจะไปหารุ่นพี่เภสัชคนที่สอง ในสต็อก ปีแล้วเป็นแมวมิ้วไงปีนี้ก็เป็นอีกคนนึง เจอกันอีกแล้วในรอบกี่ปีอะพี่3 ปีเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตั้งแต่ยังเป็นหัวเกรียนอยู่เลย
ตอนนี้เกียร์น้อยลงครับ
ไม่โดมี่หัวเกรียนจนตรงนี้หัวเต็มหูไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วนะพี่ชูกัน
บ๊ายบาย
เจอกัน ไปมันใกล้กัน ฝากด้วยนะครับไม่ได้เจอเจฟโจมากี่เดือนแล้ววะพี่มาลืมแล้ว เกือบปีแล้วอ่ะ
ใช่นานมาก
ตอนยูเนียนอยู่เลยอ่ะล่าสุดอ่ะงงอยู่นะ หายไปไหนมาไปเล่นได้เรื่องนี้ยังไงก่อน
มาเล่นเรื่องนี้
อยากรู้ว่าจะร้ายเหมือนเรื่องที่แล้วไหมมากเลย
เรื่องนี้เป็นคนดีครับ
คนดีจริงเหรอไม่จริงหรอกมั้ง
หรือเปล่าต้องรอดู
ไม่น่าเชื่อ
สวัสดีครับ ขายด้วย
เอ้าก็มันใช้คุ้มดีในดามิกอย่างนี้ เจอกันดีอยากให้ที่ไปเจอตรงบันไดยูเนียนมอลล์เนาะนั่งไอ้นี่เป็นคนที่เห็นแม้กระทั่งนั่งบนเก้าอี้นั่งบนบันไดเลื่อน
อ๋อเห็นไงตาดีไง
พี่อะตาดีอายไปหมดเลยวันนั้นน่ะอายมากเลยนึกว่าไปกันหมดเลยเพราะว่าปกติก็ไม่สนใจอยู่แล้วไง เจอกันนะถ้าได้ไป
ได้ครับขอให้ได้นะครับ
ไม่เป็นไรสบายมาก
แต่พี่ต้องไปเภสัชต่อ
ไปไหนนะ
เภสัช
ตรงนู้นนะ
แล้ว ตรงอักษรน่ะเพราะว่าเขานัดตรงอักษร 4 โมงอ่ะเขาเพิ่งออก
พอเขารับบ่ายใช่ป่ะวิทย์วารับเช้า
ใช่รับเช้า บาย ทำไมนะโนเกียมันใกล้กล้องเลยวะ
ครับผม
รอบที่แล้ว
เจอกันอีกแล้วครับผม
เอาคลิปไปลงเลยนะลง IG แล้วไปดูด้วยฝากไปดูด้วย
ได้ครับ ได้ครับผม
แปลซับเรียบร้อยแต่มั่วนิดนึงเพราะ
ครับผม
AI แปลไม่ใช่คนแปล
ได้ครับ
ไปดูด้วยนะครับนงอะไรนะเรื่องอะไรนะ
knockknockboys ครับผมไปดูนะครับทาง VTV ครับผม
เมษายนนี้เจอกัน
ใช่ครับเจอกัน
สนุกมาก ดีนะเจ้านายไม่มาด้วย
ได้
มีเธอน่ะ โอเคกันนี้นะบ๊ายบาย
พี่มาทำอะไรมารับ
นี่ไง แล้วก็เดี๋ยวมาหาเภสัช รุ่นน้องรุ่นพี่เภสัช
บ๊ายบาย
นี่ บอกไอจีหน่อยว่าไอจีอะไรนะ
นิวชุนครับ NNEWCHUN
โอเคโอเค เล่นเรื่องคิกน็อกก่อนนิวโนเกียป่ะ
ไม่
อ๋อเป็นเพื่อนกันเฉยๆใช่ไหม แหมโม่กันดีจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อนิวครับ
นิวแต่เป็นเพื่อนกับโนเกีย
NNEWCHUN ฟอร์มมาเลยครับผม
ได้ ตอนนี้ต้องเคลียร์ระบบก่อนช่วงนี้ยังอัพอะไรลงมากไม่ได้ มันยังสะเทือนใจเมื่อวันอังคารอยู่ โอเคครับ Happy Birthday นะน้องเฮกับน้องอะไรนะน้องแจม
น้องแจม
ตอนนี้ main เฮเข้าหัวแล้ว main แจมนี่รีบออกจากระบบโดยด่วน
เดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมาแบ่ง
กลับยาก
พี่ก็บอกพูดภาษาอังกฤษสำเนียง
เฮแจมกลับยากแล้วพี่คงกลับยากเด็กเด็กเด็กพี่นิวเยอะมาก
Everyone, my name is Peter.
น้องๆหลอกกันไงไม่เป็นไรแบ่งๆกัน
พี่แจมเอาออกเอาที่เหลือเอาตรงเดียว
เขาเรียกว่าอะไรความสามารถพิเศษ
โอเคบ๊ายบาย
หายากนะคนไทยพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย
ฮะ
เออดูแล้ว โอ้ สวัสดีครับผมดิวพานุพัฒน์ครับ
เฮ้ย
เนี่ย
เจ้าของ
สวัสดีครับผมปอนปรเมศครับผม สวัสดีครับผมวรสิทธิ์ครับ
เป็น
สวัสดีครับผม HEYWACHIRAWIT ครับ สวัสดีครับผมปั้นแปลกใจครับ สวัสดีครับผมลิตเติ้ลศิลวิทย์ครับ สวัสดีครับผมเจชินชัยภูสิทธิ์ครับผม สวัสดีครับผมซีเจกวินครับ สวัสดีค่ะชมพู่เอริยาเอง
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้
อืม
สวัสดีครับ
โอเค เจอกันนะเพราะว่า
เจอกันครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวต้องกลับแล้วต้องกลับ115แล้วเหมือนกัน
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่ครับนะครับนะครับอะไรใครวะแคมป์กับจิมมี่ไปแล้ว
แคมป์เดี๋ยวพี่ไปพารากอนต่อนะเดี๋ยวไปรายงานข่าวเหตุการณ์ที่นั่นต่อ
สองคนสุดท้าย
เจอกันนะครับ
ครับผม
โอเคเจอน้องพิก้าด้วยนะคะ
ฝากด้วย